โอเค อ่ะ set up พร้อมนะวันนี้วันนี้เรามีสสอยู่ด้วยกันหลายท่านนะคะแล้วก็มีสกอยู่ด้วยกันหลายท่านนะเดี๋ยวขอขอเอ่อให้ทุกคนไม่ใช่ทุกคนให้สกยกมือนิดนึงวันนี้มีสกเขตไหนบ้านใครอยู่บ้างคะไหนปรากฏตัวยกมือให้ให้ให้ประชาชนได้ดูสักนิดนึงอ่ะพี่โต้งบางนานะคะ พี่ท็อปพี่ท็อปอยู่ด้านหลังพี่ท็อปอยู่เขตอะไรนะ ยานาวาพี่ท็อปยานาวาบ้านใครอยู่นาวา เอกวิน ลาดเทวี นะคะ สกเนิร์ดบางซื่อนะคะ มีใครมาอีกไหมคะเผื่อเดี๋ยวยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แนะนำจริงๆเมื่อกี้เมื่อกี้มีมาหลายคนเนาะมีพี่อำนาจนะคะบางแคมาด้วยแล้วก็มี เอ่อ พี่ยิ่งยงพี่ยิ่งยงทวีวัฒนาแล้วก็มีเอ่อ พี่หนุ่มพระโขนงตลิ่งชัน จริงมามาครบนะ <laughs> จริงๆมาครบนะจริงๆมาครบแล้วก็ ไม่พอละเรา airtime เราจบละ เออแล้ววันนี้มีมีมีสสมีสสมาหลายท่านนะคะมีอ่าวันนี้นี่นะคะมีสสกรุงเทพมหานครแล้วก็มีพี่จุลพงศ์เป็นสสเอ่อบัญชีรายชื่อแล้วก็มีพี่เติ้ลนะคะอยู่ด้านหลัง อ่า มาเป็นแฝงตัวเป็นผู้ร่วมงานนะคะคือพี่จุลพงศ์แกเอ่อดูเรื่องปฏิรูปรัฐอยู่นะคะแล้วก็มีวันนี้มีหัวหน้ามาด้วยหัวหน้าจะมาฟัง present นะคะ เอ๊หัวหน้าโบกไม้โบกมือนิดนึง นะคะ หัวหน้าดูแลอเอดด้วยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ไหวกับอเอดแล้วนะคะเอางี้เดี๋ยวเราเราเรารู้แล้วว่าสีสีน้ำเงินมันพร้อมจริงนะคะสีน้ำเงินพร้อมจริงสีอะไรสีอะไรต่อไปดีเราจะได้ไม่ต้องมานั่งหมุนวงล้อกันสีอะไรต่อ สีเขียว โอเคสีเขียวเป็นกลุ่มที่สองเนาะต่อไป ชมพู ชมพู อะไรดี ส้มส้มและชมพูแดงสุดท้ายเอ้ยกลุ่มสุดท้ายทุกคนคาดหวังนะโอเค ถ้า เดี๋ยว ให้ประชาชน present นะเอาอเอ็ดไปเก็บด้วยขอร้อง คือเรา เราไม่ต้องการคนพากมือนะไม่ต้องใช่ไหมโอเค ขอเสียงปรบมือให้สีน้ำเงินนะคะ โอเคเริ่มได้เลย
โอเค
present นะคะเจ็ดนาทีแล้วก็ถามตอบห้านาทีค่ะ
โอเค โอเค ก็เดี๋ยวของเรานะคะก็จะเป็นเรื่องนายกเขตกับการเลือกตั้งสขเนอะซึ่งก็ของเราเองเนี่ยเนิร์ดปูก่อนว่าตัวพรบกทมที่เราเสนอไปนะคะ ก็เราจะมีตุ๊กตาเนอะว่าเรามีผู้ว่า อยู่สูงสุด ซึ่งอันนี้ก็จะแยกขึ้นไปนะคะทำเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่เนาะอย่างที่เป็นนโยบายกว้างๆ แล้วเราก็เปลี่ยนตัวผอเขตเป็นนายกเขตนะคะแล้วเราก็ดันตัวผอเขตเดิมเนี่ยที่เป็นข้าราชการเนี่ยไปเป็นปลัดเขตเนาะซึ่งสกเองเนี่ยก็จะเป็นสภาที่กำกับดูแลการทำงานของผู้ว่าให้ตามนโยบายนะคะ ส่วนสข ก็จะไปอยู่เป็นสภาที่กำกับการดูแลกำกับตรวจสอบนายกเขตนะคะโอเค ทีนี้เดี๋ยวให้รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ แนะนำตัวก่อน ทีมสีน้ำเงินเราต้อง energy ให้ได้เท่าอเอ็ดนะคะเขาปูเขาปูมาแรงนะคะ ความคาดหวังเราสูงมากนะคะ
เออ ครับก็ ทำเอาให้ได้นะครับผม respect หน่อยนะ <laughs> ครับผม ครับมาวันนี้เราก็มาเพื่อ respect กทมนะฮะ ก็ในส่วนของพรบกทมเนี่ยคือต้องเท้าความก่อนว่าทุกวันเนี่ย ภาพจำของพวกเราเนี่ยก็อาจจะชินกับการแค่ว่าเลือกตั้งสกกับเลือกตั้งผู้ว่าแต่ว่าในบริบททั่วไปของในอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดที่เหลือเนี่ยเขาก็จะมีทั้งเลือกตั้งอบจเลือกระดับจังหวัดแล้วก็เลือกระดับท้องถิ่นทีเนี้ยสิ่งที่เราจะทำเราไม่ได้ไป เปลี่ยนหรือไปทำอะไรมากมายคือเราแค่ เพิ่ม layer ที่หนึ่งเพราะทุกวันเนี่ยกทมพรบกทมปัจจุบันน่ะให้อำนาจผู้ว่าในการดูแลเนี่ยนอกจากยี่สิบสำนักยี่สิบกว่าสำนักเนี่ยเขาดูแลห้าสิบเขตต่อด้วยซึ่งกลายเป็นว่าผู้ว่าหนึ่งคนดูแลเจ็ดสิบสำนัก มันทำให้งานของผู้ว่าเนี่ย overload เกินไปทีเนี้ยสิ่งที่เราจะทำก็คือเรา จะมีตัวผู้ว่าง่ายๆก็คือเหมือนเรากำลังจะให้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีในแต่ละเขตของตัวเองก็เลยจะเป็นโมเดลประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้คือในส่วน point หลักของพรบกทมนะครับผม ต่อไปเป็นในส่วนของงบประมาณครับ
ครับ สวัสดีครับผมวีระชัยนพบาทนะครับเป็นสมาชิกทีมนะครับก็ข้อต่อไปที่จะพูดถึงพรบของเราก็คือจะเป็นในส่วนงบประมาณนะฮะก็จริงๆแล้วในส่วนงบประมาณเนี่ยเราก็มองว่าจริงๆแล้วแต่ละเขตเนี่ยควรจะมีอิสระในการของงบโดยตรงไปที่สำนักงบนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะเป็นงบถูกจัดสรรมาที่กทมส่วนกลางนะครับเป็นกรอบและสุดท้ายก็มาตกลงถกเถียงกันเองซึ่งบางทีมันก็เกิดความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าจริงๆแล้ว ขนาดเศรษฐกิจของแต่ละเขตเนี่ยถ้าเทียบกับทั้งประเทศไทยเนี่ยมีความใหญ่พอที่จะสามารถยิงตรงเรื่องนี้ให้กับสำนักงบได้ นะครับแล้วก็ขอเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเราอยากให้เป็นเชิง zero budgeting ด้วยคือบางโปรเจกต์เนี่ยที่เคยทำอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้เกิดค่าของงานมากขนาดนั้นก็อยากที่จะให้ เรียกว่าอัพลองปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่อาจจะมีค่าของงานมากกว่านะครับแล้วก็แน่นอนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เรา
เสียงเบา
โอ้ขออภัยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มได้
อ่า ต้อง energy แบบอเอดนิดนึงนะคะ
อ๋อ แมว
หรือว่าใช้ไมลอยอ่า
อ่าไม่ลอยครับโอ้รู้สึกดีขึ้นมาครับครับก็ในส่วนของรายได้ ข้อต่อไปก็คือรายได้เก็บได้เองบางส่วนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็มองว่าในแง่ความเป็นธรรมนะฮะเราอยู่ในประเทศที่เราใช้ระบบอัตราภาษีก้าวหน้าไม่ใช่ว่าส่วนไหนเนี่ยจัดเก็บรายได้ได้เยอะแล้วส่วนอื่นเนี่ยก็จะไม่ได้แบ่งสรรปันส่วนเลยแต่ตรงนี้เรามองว่าควรจะมีความพอดีมากกว่านี้เพราะต้องมองตรงๆว่ากรุงเทพเนี่ยเรา จัดเก็บรายได้ได้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งบางส่วนเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้มันอาจจะไม่เพียงพอกับการเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมของกรุงเทพซึ่งจริงๆแล้วมันก็สร้างในส่วนของขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษเขาเรียก externality ก็คือผลกระทบทางลบกับสภาพสังคมกับความเป็นอยู่ดังนั้นเราก็ควรจะมีงบเพิ่มมาจัดเก็บมาจัดการปัญหาเหล่านี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือการชัตดาวน์อ่าอันนี้อาจจะไม่จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในส่วนงบประมาณนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยการยุบสภากทมเนี่ยตามระบบเนี่ยจริงๆแล้ว ก็จะต้องผู้ว่าสามารถเสนอเรื่องไปที่ทางมหาดไทยได้และมหาดไทยเองก็จะเป็นคน อนุมัติและไม่อนุมัติก็จะมีกรอบเวลาอยู่แต่ตรงนี้เรามีเสียงสองฝ่ายนะครับบางฝ่ายก็คิดว่าเหมาะสมอยู่บางส่วนก็คิดว่ายังไม่เหมาะสมแต่ว่า ตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวถ้ามีเปิดฟลอร์ให้เสนอไอเดียตรงนี้เนี่ยก็ทุกท่านสามารถ เสนอไอเดียให้พวกเราได้นะครับแล้วก็ส่วนต่อไปการเลือกตั้งสขนะครับเราก็เสนอเขตเลือกตั้งนะครับสขหนึ่งคนหนึ่งเขตนะครับซึ่งสขเนี่ยเราก็อยากให้กลับมาเนาะเพราะว่ามีสมัยหนึ่งที่รัฐบาลที่ไม่ใช่รัฐบาลพลเรือนมาดูแลก็ระบบสขก็หายไปนะครับก็อยากให้กลับมาแล้วก็เสนอตามแขวงนะครับหนึ่งเขตมีสองแขวงแล้วก็แบ่งตามจำนวนประชากรในสัดส่วนที่เหมาะสม นะครับแต่ว่าเราก็มีความยืดหยุ่นให้ตามจำนวนประชากรนะครับก็จะกลับไปที่โมเดลที่ทางสกเนเสนอตอนต้นเมื่อกี้ก็คือว่าเนี่ยครับตามลำดับก็คือสกเนี่ยจะตรวจสอบการทำงานของผู้ว่านะครับในขณะที่สขเนี่ยตรวจสอบการทำงานของนายกเขตแล้วก็มีปลัดเขตเป็นเรียกว่าเป็นทีมงานในการลงไปทำ operation นะครับข้าราชการส่วน ส่วนเดิมไม่ได้หายไปไหนนะครับครับก็เดี๋ยวผมขอให้ทางคุณทีพูดต่อเรื่องการเติบโตของหรือให้ให้ผมพูดไหมอ่ะโอเคได้โอเคอ่ะผมพูดต่อนะครับการเติบโตของราชการนะครับก็แน่นอนละเราเราคิดว่าเราก็ยังมีวัฒนธรรมความเป็นไทยอยู่นะครับจริงๆแล้วโมเดลเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเหมือนโมเดลการกระจายอำนาจสมัยก่อนที่เรา พยายามที่จะให้นายกอบจเนี่ยเข้ามาทำงานควบคู่กับผู้ว่าราชการ นะครับซึ่งผู้ว่าราชการมาจากมหาดไทยส่วนกลางนายกอบจมาจากการเลือกตั้งซึ่งโมเดลนี้เนี่ยมันจะมีความทับซ้อนกันอยู่ระหว่างตัวปลัดเขตกับนายกเขต แต่ว่าอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าด้วยวิธีของเรานะครับเราก็คงที่จะ balance ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับโดยจริงๆแล้วข้าราชการแต่ละคนเนี่ยก็ยังมี career path หรือว่ายังมีโอกาสเติบโตทางหน้าที่การงานเพียงแต่ว่าสังคมที่มันเปลี่ยนไปซับซ้อนขึ้นก็อาจจะจำเป็นต้องมีบุคลากรขึ้นมาเพิ่มเสริมในส่วนนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็เรื่องงบประมาณเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ก็ต้องมาดูด้วยเพราะว่าเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งและเป็นตำแหน่งใหญ่เนี่ยมันก็ต้องใช้เงินเยอะ นะครับก็จริงๆตรงนี้ก็เดี๋ยวผมคิดว่าในแง่ของสสหลายๆท่านที่อยู่นี่ก็คือดูในเรื่องงบประมาณหกสิบเก้าที่กำลังจะถึงเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะสามารถ ตัดบางส่วนแล้วก็ไปโปะบางส่วนให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศได้มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอให้ในข้อสุดท้ายเป็นทางคุณทีเพื่อนร่วมทีมผมพูดนะครับ
ก็จริงๆปัญหาหลักจริงๆไม่ใช่เป็นปัญหาหรอกเป็นสภาพบริบทหลักของสังคมนะครับในกทมก็คือ เราจะไม่ได้มีแค่คนที่ที่อยู่ทะเบียนบ้านอยู่ที่กทมแต่เราจะมีทั้งคนที่ ทำงานกทมแต่บ้านอยู่นนทบุรีปทุมธานีอยู่ปริมณฑลทีเนี้ยในการจัดสรรงบประมาณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูแค่เรื่องของ ตัวคนที่อยู่ในทะเบียนบ้านนั้นแต่ว่าอาจจะต้องดูในสิทธิ์ของเรื่องของคนที่มามาใช้บริการอยู่หรือมาทำงานอยู่ในเมืองซึ่ง อย่างที่พี่เติ้ลเคยพูดไว้ตอนเช้าก็คือว่าเราสามารถเช็คได้จากฐานข้อมูลของบัตรทองหรือบัตรประกันสังคมว่ามีใครเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่นั้นๆไหมแต่ทีนี้ผมจะขออนุญาตย้อนกลับมาตรงเรื่องของตัวอย่างของสิ่งที่เราจะเห็นจากภาพของพรบกทมนี่ก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจด้านการจัดขนส่งสาธารณะนะครับคือทุกวันเนี่ยถามว่าถ้าเกิดบ้านท่านอยากได้รถสองแถวเข้าไปในซอยเนี่ยท่านไปบอกเขตเขตก็ทำให้ท่านไม่ได้ ท่านไปหาผู้ว่ารองผู้ว่าบอกว่าอยากได้รถ รถสองแถวมาในซอยบ้านท่านก็ทำไม่ได้เพราะว่าอำนาจในการให้
สามสิบวินะคะ
อนุมัติเส้นทางรถโดยสารสองแถวเนี่ยเป็นอำนาจของกรมการขนส่งทางบกแต่ทีเนี้ยในตัวของร่างพรบกทมที่เราจะเสนอเนี่ยในเรื่องของ negative list เนี่ยเราไม่ได้ห้ามในการ
สามสิบวิ
อ๋อสามสิบวิเหรอครับผมเอาไปว่าง่ายๆก็คือในพรบเนี่ยจะอนุญาตให้กทมเนี่ยสามารถ ออกแบบเส้นทางได้ฉะนั้นถ้าเกิดภาพใหญ่เราบอกว่าอยากจะให้รถเมล์เนี่ยวิ่งไปไหนบ้างเนี่ยเราก็ให้อำนาจในภาพรวมวิ่งข้ามเขตเนี่ยก็เป็นของผู้ว่าไปแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากได้รถวิ่งในซอยบ้านท่านนะก็ให้นายกเขตซึ่งดูแลเฉพาะเขตท่านนะในการออกแบบเส้นทางก็คือเป็นการแบ่งอำนาจไปส่วนขอบอมีหน้าที่แค่กำหนดมาตรฐานของรถว่าเออรถสองแถวที่ดีจะต้องเป็นยังไงประมาณนี้ครับผมครบเวลาพอดีครับ respect
โอเค อ่ะขอเสียงปรบมือค่ะ ขอปรบมือให้คน present หน่อย ไหนมีคำถามสำหรับกลุ่มนี้ไหมคะ อ่าเชิญค่ะจริงๆจริงๆถามเลยก็ได้นะตะโกนถามกันเลยนะคะ
ครับ
เชิญเชิญคุณพี่ด้านนี้อ่ะเพราะว่าคนเดินไมค์ขี้เกียจหรือเปล่า
ครับผมอยากถามเกี่ยวกับเรื่องสขเนาะว่าแต่ละเขตควรมีกี่คนจัดสรรอะไรยังไงผมไม่แน่ใจว่าทางกลุ่มมีคุยกันไหมเพราะว่าอย่างตอนนี้ร่างของพรรคคือเขตละสิบสองคนแล้วเมื่อกี้สสแบงค์เปิดให้ผมดูว่าแต่ละเขตมีประชากรเท่าไหร่ผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้าสัมพันธวงศ์ที่มีประชากร หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กับหนองจอกที่มีประชากร สองแสน เนี่ยมีสขสิบสองคนเท่ากันเนี่ยดูไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทางกลุ่มมีคุยกันเรื่องนี้ไหมฮะ
เอ่อคือตัวพรบกทมที่เราเสนอนะคะมันจะมีการกำหนดเขตใหม่ด้วยเนาะซึ่งตัวเขตใหม่เนี่ยก็คือเอ่อเรากำหนดแค่มินิมัมเอาไว้หนึ่งแสนใช่ปะ ค่ะหนึ่งแสนหนึ่งแสนคนมินิมัมต่อเขตซึ่งเขตสมมุติว่าคลองสามวาเนี่ยมีสองแสนเขาอยากจะหั่นเขตก็ได้หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากหั่นก็ได้เช่นเดียวกันก็คือเรากำหนดไว้เพื่อมันให้มัน flexible เนอะแล้วก็ ของเรื่องการเลือกตั้งสขเนี่ยเราก็มีการคุยกันนะคะก็คือว่าเรามี สามโมเดลเนอะโมเดลโมเดลแรกเนี่ยก็คือตามที่ตัวพรบตัวนี้เสนอก็คือว่าเป็นตามแขวงสมมุติว่าเขตอ่ะเขตคลองสามวาก็ได้มีอยู่สองแขวงก็จะเป็นแขวงละหกคนถูกปะหารกันไปเนาะแต่ซึ่งไอ้เขตนั้นมันก็ต้องเลือกกันเป็นแพ็คอะสามคนใช่ปะไอ้แขวงนั้นก็ต้องเลือกกันเป็นแพ็คสามคนแต่ว่าอันที่เราเสนอเนี่ยก็คือมีเรื่องกำหนดเขตเลือกตั้ง เช่น ในคลองสามวา มีแบ่งเป็นสิบสองเขตเลือกตั้ง เพื่อให้ลงสิบสองคนใช่ปะใครอยากจะดูแลโซนไหนก็เป็นโซนนั้นคือคุณไม่ต้องมาตีกันที่อยู่ในโซนเดียวกัน อ่าแล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าให้จำนวนเนี่ยยืดหยุ่นได้ตามจำนวนประชากรของเขตที่แบ่งใหม่ เอออันนี้ก็จะไม่ได้อยู่ที่สิบสองคนอันนี้ก็คือเป็นไอเดียที่ที่เราพูดคุยกันนะคะ ครบไหมหรือว่ามีโอเค
มีอีกสักหนึ่งถึงสองคำถามไหมคะ เมื่อกี้ใครยกมือนะคะ โอเค
ครับอยากจะสอบถามในเรื่องของเอ่อตอนที่บอกว่านายกเขตเนี่ยเป็นคนกำหนดเส้นทางของรถส่งแถวอยากจะรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยใช้งบตรงไหนหรือว่ากำหนดเส้นทางเฉยๆและประชาชนเป็นคนจ่ายเองและอยากรู้ประเภทของรถส่งแถวว่าเป็นรถส่งแถวแดงหรือว่าเป็นรถส่งแถวที่เป็นแบบกระบะแล้วมาทำเป็นสองแถวอะครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวนะมีหลายคำถามขอขออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับผมมีเรื่องประเภทสองแถวแล้วก็มีเรื่องการกำหนดเส้นทางใช่ไหมครับทีเนี้ยเอาพูดตรงๆทุกวันเนี้ยคอนเซปต์บ้านเราอ่ะ คนคนใช้ไม่ได้ออกแบบแต่ว่าคนออกแบบไม่ได้ใช้อันนี้ถ้าพูดกันแบบตามแบบใจร้ายใจร้ายเลยทีเนี้ยทุกวันเนี้ยเวลาถ้าในการออกแบบเส้นทางถ้าเอาตามหลักการทางวิชาการเนี่ยมันก็ต้องมีการไปสำรวจ สำรวจเขาเรียกว่าสำรวจ โอ ดี ก็คือสำรวจว่าเอ๊ะต้นทางเขาจะไปไหนปลายทางเขาจะไปไหนความต้องการเขาคืออะไรอันเนี้ยอันนี้ผมพูดในคอนเซ็ปต์คร่าวๆแต่ทีเนี้ยทุกวันเนี้ย พอขนส่งทางบกเป็นคนออกแบบเองอะไรเองเนี่ยคือเขาก็รู้แค่ในบริบทของตัวเขาซึ่งเขาเองอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่ทีเนี้ยถ้าเราให้อำนาจกระจายอำนาจให้แต่ละเขตไปออกแบบเนี่ยอาจจะให้แบบเขตแต่ละเขตเขาไปลงพื้นที่สำรวจว่าเอ๊ะในเขตตัวเองเนี่ยคนอ่ะสมมติว่าอาจจะบ้านบ้านอยู่ในซอยอย่างเงี้ยจะเดินทางมา เดินทางมา สถานีรถไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยควรจะต้องผ่านอะไรบ้างหรือแบบมีออกแบบว่าเป็นแบบเป็น feeder ไปยังไงให้เข้าถึงซอกซอยมากที่สุดครับผมในส่วนของเรื่องมาตรฐานรถเนี่ยอันเนี้ยเอาพูดตรงๆรถมาตรมาตรฐานรถมันจะมีอยู่ในตัวของมาตรฐานกลางของ ขนส่งทางบกซึ่งพูดตรงๆแบบใจร้ายใจร้ายว่ามันก็ไม่ค่อยได้มาตรฐานดีซะเท่าไหร่ทีนี้ก็ต้องไปปรับกันอีกทีนึงอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอบคำถามครบถ้วนหรือเปล่าครับผม
อืม เออจริงๆแล้วอ่ะในช่วงตอบคำถามอ่ะคือสส บางบางคำถามอ่ะมันไม่ใช่อำนาจมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้พรบกทมเนาะคือถ้าสสท่านไหนอยากอยากช่วยตอบอ่ะก็ช่วยได้นะอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นคำถามนี้อ่ะคือต้องบอกว่าจริงๆอ่ะไอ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 สิ่งที่เราคนที่ใกล้ชิดกับประชาชนอ่ะตัดสินใจว่าเส้นทางอ่ะมันเป็นยังไงแต่ว่าเงินอ่ะจริงๆมันควรจะมาจากรัฐบาลกลาง รัฐบาลกลางต้องมีมีเปิดช่องเป็นงบเอ่อเงินอุดหนุนให้แล้วก็บอกว่าถ้าเอ่อท้องถิ่นไหนที่พร้อมที่จะทำบริการสาธารณะอย่างเช่นรถเมล์คุณสามารถที่จะเปิดช่องในการของงบเพิ่มได้ถ้าสมมติว่าคุณพร้อมอันเนี้ยอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่รัฐบาลกลางต้องกระจายอำนาจแล้วก็กระจายเม็ดเงินลงมา
โอเค
ส่วนมาตรฐานว่าจะต้องเป็นรถแดงรถอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องเป็นขนส่งเป็นคนกำหนดเนี่ยคือมันต้องมันต้องเรียกว่าอะไรนะมันต้องแยกแบบอำนาจแยกแยกคนรับผิดชอบให้ชัดเจนเงินต้องมาจากรัฐบาลกลางต้องเป็นการกระจายอำนาจส่วนคนกำหนดเส้นทางควรจะเป็นท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดส่วนรูปแบบของเอ่อของรถจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้นี่คือมาตรฐานรถก็คือต้องเป็นกรมขนส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มด้วยนิดนึง เอออันนี้เราเราก็มีไอเดียที่เราคุยกันในทีมเนอะซึ่งมันก็แตกมาเป็นสามไอเดียก็คือไอเดียไอเดียแรกเราบอกว่านายกเขตเนี่ยควรจะเป็นคนกำหนดเส้นทางเพราะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดเนอะ
นะคะ อืมนี้เนอะ
เอ่อแล้วก็สามารถพูดคุยกับเขตข้างเคียงได้ก็คือเพื่อนบ้านเขาที่เป็นนายกเขตเหมือนกันไอเดียที่สองเนี่ยเราบอกว่าเป็นไฮบริดไฮบริดก็คือว่าทางผู้ว่าเนี่ยดูแลรถเมล์ส่วนทางนายกเขตเนี่ยดูแลรถกระป๋อหรือรถเล็กอื่นๆที่อยู่ในตรอกซอกซอย อ่าเพราะว่าอันนี้ก็คือเหตุผลคือผู้ว่าเนี่ยจะได้ดูภาพรวมทั้งหมดเออ ส่วนไอเดียที่สามเนี่ยก็คือให้ผู้ว่าไปเลยเพราะว่าพื้นที่มันคาบเกี่ยว กันเขาคนละพรรคคนละพวกเดี๋ยวมันก็จะเชื่อมกันไม่ได้อีกก็เลยให้เป็นผู้ว่าแล้วก็ เอ่อเผื่อที่จะไปคาบเกี่ยวกับจังหวัดอื่นด้วยค่ะ
ค่ะ ก็นะคะจบไปสำหรับกลุ่มสีน้ำเงินนะคะขอเสียงปรบมือ <laughs> เดี๋ยวรบกวนสีน้ำเงินหลังจากเสร็จแล้วคือ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ